สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวร้อยเรื่องรักทุกคน เคยไหมคะ ที่ความเหงาเดินทางมาเคาะประตูหัวใจเราในเวลาที่ไม่คาดคิด บางครั้งความรักหรือความรู้สึกดีๆ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในร้านกาแฟหรู หรือในสถานที่โรแมนติกตามแบบฉบับละครหลังข่าวเสมอไป แต่มันอาจจะเกิดขึ้นในคืนที่เงียบสงัด ท่ามกลางเสียงคลื่น และกับคนที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้ใกล้ชิดมาก่อน วันนี้แอดมินมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าคุณเมย์ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความกล้าที่จะทำตามหัวใจเรียกร้อง ในค่ำคืนหนึ่งที่หัวหิน เมื่อรถตู้ไปส่งเธอผิดเวลา กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนที่ยากจะลืมเลือน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ความรักแบบนี้ซับซ้อนขนาดไหน ลองปิดไฟ แล้วมาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเวลาตี 2ของค่ำคืนวันศุกร์ที่แสนเงียบสงบ ณโครงการคอนโดมิเนียมหรูริมทะเลหัวหิน เมย์สาวสวยวัยทำงานที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เธอตั้งใจจะหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวงมาพักผ่อนตากอากาศที่ห้องของเพื่อนสาว แต่ด้วยการจราจรและการเดินทางที่ผิดพลาดทำให้รถตู้มาส่งเธอที่หน้าโครงการในเวลาที่ดึกสงัดขนาดนี้ บรรยากาศรอบตัววังเวง มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟริมทาง และเสียงคลื่นซัดสาด เมย์ยืนอยู่หน้าป้อมยามพร้อมกระเป๋าใบเล็ก ในใจคิดว่าจะโทรหาเพื่อนให้ลงมารับดีหรือไม่ แต่แล้วสายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับความเคลื่อนไหวภายในป้อมยามนั้น ที่นั่นไม่ได้มีแต่ความเงียบ แต่มีชายหนุ่มสามคนกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด พวกเขาคือบอย โจ และแดน ทีมรักษาความปลอดภัยกะดึกที่ดูแลความเรียบร้อยของโครงการ ภายใต้แสงไฟนีออน เมย์สังเกตเห็นความแข็งแรงและบุคลิกที่ทะมัดทะแมงของพวกเขาทั้งสาม บอยดูเป็นผู้นำที่มีแววตาคมเข้ม โจดูขี้เล่นแต่แฝงไปด้วยเสน่ห์ ส่วนแดนแม้จะดูนิ่งเงียบ แต่รูปร่างที่กำยำภายใต้เครื่องแบบที่ตัดเย็บมาอย่างพอดีตัวนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ วินาทีนั้นเอง ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางของเมย์ดูเหมือนจะมลายหายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกตื่นเต้น และหวาบหวามที่แล่นพล่านเข้ามาในหัวใจ แทนที่เมย์จะรีบหยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อน หรือเดินดุ่มๆเข้าไปที่ล็อบบี้ เธอกลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่ใจเรียกร้อง เมย์สูดหายใจลึก ปรับสีหน้าให้ดูมีเสน่ห์แพรวๆที่สุด ก่อนจะเดินหน่วยหน่อยเข้าไปที่ป้อมยามนั้น สวัสดีค่ะพี่ๆ พอดีเมย์มาถึงดึกไปหน่อย ไม่ทราบว่าพอจะช่วยดูทางเข้าให้หน่อยได้ไหมคะ เมย์เอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงหวานหยด สายตาจ้องมองไล่ไปที่ชายหนุ่มทั้งสามทีละคนอย่างมีความหมาย ทั้งสามหนุ่มที่กำลังง่วงงุนตื่นตัวขึ้นทันที เมื่อได้เห็นสาวสวยระดับนางเอกมายืนอยู่ตรงหน้า บอยรีบกุลีกุจอออกมาต้อนรับอ๋อยินดีครับคุณผู้หญิง ดึกป่านนี้แล้วอันตรายนะครับเนี่ย การสนทนาเริ่มต้นอย่างลื่นไหล เมย์ใช้ทักษะความแพรวพราวของเธอ เปลี่ยนบรรยากาศที่ดูเป็นทางการ ให้กลายเป็นความสนิทสนมอย่างรวดเร็ว เธอไม่ได้รีบร้อนที่จะเข้าตึก แต่กลับยืนพิงเคาน์เตอร์ป้อมยาม ชวนหนุ่มๆคุยเรื่องสัพเพเหระแซวเรื่องความเหงาของคนเข้าเวรดึก อยู่กันสามคนแบบนี้ไม่เหงาแย่เหรอคะ แฟนไม่ว่าเหรอเนี่ยที่ต้องมาเข้าเวรดึกๆ เมย์หยอดคำถาม โจยิ้มกริ่มตอบกลับอย่างรู้ทัน อ้อย พวกเราโสดกันหมดแล้วครับ นานๆทีจะมีคนสวยๆ มาแวะทักทายแบบนี้หายเหงาเลยครับ บางคืนก็มีขาประจำแวะมาคุยบ้าง แต่คืนนี้พิเศษกว่าทุกคืนครับคำว่าพิเศษทำให้เมย์ยิ้มมุมปาก เธอรู้ทันทีว่าสัญญาณตอบรับจากฝั่งตรงข้ามนั้นชัดเจน บรรยากาศในป้อมยามเล็กๆ เริ่มอบอวลไปด้วยเคมีบางอย่างที่ร้อนแรงเกินกว่าอากาศข้างนอก สายตาของแดนที่มองมาที่เธอเต็มไปด้วยความชื่นชม ในขณะที่บอยก็ดูจะประทับใจในความไม่ถือตัวของเมย์ ถ้ายังว่าง คืนนี้เมย์ขอรบกวนพี่ๆ ช่วยดูแลความปลอดภัยให้เมย์แบบใกล้ชิดหน่อยได้ไหมคะ เพื่อนเมย์น่าจะหลับไปแล้ว ไม่อยากกวน อยากหาที่นั่งคุยเงียบๆสักพักหนึ่งคำเชิญชวนที่แฝงนัยยะนั้นทำให้ทั้งสามคนมองหน้ากัน บอยที่เป็นหัวหน้าทีมจึงเสนอไอเดีย งั้นไปนั่งพักที่บ้านพักพนักงานด้านหลังโครงการไหมครับ ตรงนั้นเงียบ สงบ แล้วก็เป็นส่วนตัวกว่าตรงนี้มาก เมย์พยักหน้าตกลงโดยไม่ต้องคิดนาน ภาพตัดมาที่การเดินทางสั้นๆ แต่แสนเร้าใจ เมย์ซ้อนมอเตอร์ไซค์ของบอย โดยมีโจและแดนขี่ประกบข้าง ลมทะเลพัดปะทะใบหน้า แต่ความร้อนรุ่มในใจกลับทวีคูณขึ้น เมื่อไปถึงบ้านพักพนักงาน บรรยากาศเปลี่ยนไปเป็นความผ่อนคลายและเป็นกันเองมากขึ้น ในค่ำคืนนั้น บ้านพักพนักงานกลายเป็นสมรภูมิแห่งความรู้สึก เมย์ได้พิสูจน์ว่าภายใต้เครื่องแบบที่ดูเคร่งขรึม พวกเขามีมุมที่อ่อนโยนและเร่าร้อนเพียงใด การพูดคุยหยอกล้อ เปลี่ยนเป็นการสัมผัสที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ เมย์กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจ เธอรับมือกับความเอาใจใส่ของชายหนุ่มทั้งสามคนที่ผลัดกันมาดูแลเธออย่างไม่ขาดตกบกพร่อง มันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่มันคือการปลดปล่อยความเหงาของคนสี่คนมาบรรจบกัน บอยเล่าเรื่องตลกให้เธอหัวเราะ โจคอยดูแลเรื่องเครื่องดื่มและอาหารว่าง ส่วนแดนคอยสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลาย พวกเขาร่วมกันสร้างเพลงรักบทใหญ่ที่บรรเลงไปอย่างต่อเนื่อง ไม่มีความเหน็ดเหนื่อย มีแต่ความสุขสมและความตื่นเต้นที่ได้ทำอะไรนอกกรอบ จนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้า เมย์มองดูชายหนุ่มทั้งสามคนที่นอนหลับไหลด้วยความอ่อนเพลีย แต่ใบหน้าเปื้อนยิ้ม เธอรู้ว่านี่จะเป็นความทรงจำลับๆ ที่เธอจะเก็บไว้ที่หัวหินตลอดไป ฟังจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ ร้อนแรงไม่เบาเลยใช่ไหม แต่ช้าก่อนค่ะทุกคน ในฐานะที่เราคุยกันเรื่องร้อยเรื่องรัก แอดมินอยากจะชวนมองมุมมองทางความรัก และความสัมพันธ์จากเรื่องนี้สักนิดค่ะ กรณีของคุณเมย์เราเรียกว่าเป็นความรักที่เกิดจากสถานการณ์พาไป ความเหงา บวกกับบรรยากาศและความตื่นเต้น มักจะทำให้คนเราตัดสินใจทำอะไรที่เสี่ยงหรือนอกกรอบได้ง่ายขึ้น ข้อคิดที่อยากฝากไว้สำหรับเคสนี้นะคะ 1. ความปลอดภัยต้องมาก่อน ในเรื่องนี้จบลงได้ดีและมีความสุข แต่ในชีวิตจริง การไปกับคนแปลกหน้า แม้จะดูไว้ใจได้ ในที่ลับตาคนตอนตี 2มีความเสี่ยงสูงมากค่ะ สาวๆ ต้องประเมินสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะคะ 2. ความยินยอมพร้อมใจ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ดูโรแมนติกคือ ความเต็มใจของทุกฝ่าย เมย์เป็นคนเลือกและควบคุมเกม ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกถูกบังคับ นั่นไม่ใช่ความรัก แต่เป็นอาชญากรรม 3. แยกแยะความจริงกับความฝัน ความสัมพันธ์แบบชั่วข้ามคืน มักจบลงเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น อย่าเผลอเอาใจลงไปเล่นจนเกิดความคาดหวังที่ทำร้ายตัวเองในภายหลังนะคะ เก็บไว้เป็นแค่ความทรงจำดีๆ ก็พอ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ใจง่ายให้กับบรรยากาศพาไปแบบนี้บ้างหรือเปล่า หรือใครเคยมีความประทับใจกับหนุ่มในเครื่องแบบบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าให้แอดมินฟังหน่อยนะคะ แต่อย่าลืมรักษาสุภาพในคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าชอบเรื่องราวแซ่บๆ แต่แฝงแค่คิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม subscribe ช่องร้อยเรื่องรัก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความรักหลากรสที่เราคัดสรรมาเล่าให้ฟังทุกวันสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี และมีความรักที่ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ